สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงของ VIP Talk เนี่ยนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าคุณนิธิท้วมปฐมเนี่ยนะครับจะนำคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิสัยทัศน์ของนักธุรกิจไทยเจ้าของกิจการหอแว่นที่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเป็นลูกค้าไปใช้บริการที่ร้านแว่นตาหอแว่นแห่งนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยร้านนี้ก็ลุกไปเปิดให้บริการในต่างประเทศไม่ใช่เฉพาะอยู่ในเมืองไทยแล้วนะครับเพื่อที่ไปรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีหน้านะครับรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยนะครับไปเปิดใจสนทนากับคุณภาคีประจักษ์ธรรมโดยที่คุณนิธิจะไขข้อข้องใจหลายๆประเด็นมานำเสนอกันครับ
ค่ะ
แว่นตาคืออุปกรณ์ช่วยให้ผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตา สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้เหมือนกับคนปกติทั่วไป ผู้ที่ผลิตแว่นสายตาดีๆ ขึ้นมาได้สักอันหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องอาศัยความเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะด้าน เพื่อที่จะทำให้แว่นสายตาอันนั้น กลายเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว หอแว่นกรุ๊ปเป็นหนึ่งในผู้ประกอบธุรกิจแว่นตาที่อยู่คู่เมืองไทยมานานกว่า 50 ปี มีสาขาอยู่ทั่วประเทศกว่า 120 สาขา เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งในเรื่องของการผลิตเลนส์สายตาที่ก้าวไปสู่ระดับโลก และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการตัดสายตาประกอบแว่นอีกด้วย ทำให้หอแว่นกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการวัดสายตาประกอบแว่นรายหนึ่งของเมืองไทย และความเชี่ยวชาญนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่เมืองไทย แต่ยังก้าวไกลออกสู่ต่างประเทศในชื่อ Better Vision อีกด้วย
สวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยคุณวิลาสินีครับวันนี้นะครับผมมาเลือกแว่นสายตาครับว่าจะไปฝากคุณศักดิ์ชัยสักหนึ่งอันครับผมอยู่ที่หอแว่นครับเพราะว่ามีนัดกับคุณภาคีประจักษ์ธรรมครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทหอแว่นกรุ๊ปจำกัดครับจะมาขอพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจร้านแว่นตาในประเทศครับเขามีตั้ง120 สาขาครับไปดูกันครับว่าเขามีจุดแข็งอย่างไรบ้างครับ ครับท่านผู้ชมครับและช่วงนี้ผมก็อยู่กับคุณภาคีเรียบร้อยแล้วนะครับท่านเป็นกูรูร้านแว่นตาหอแว่นครับสวัสดีครับคุณภาคีครับ
สวัสดีครับ
คุณภาคีครับผมอยากจะรบกวนถามหน่อยครับพี่ธุรกิจร้านแว่นตาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นธุรกิจที่แข่งขันกันสูงนะครับ
อืม
แล้วผมคิดว่าตอนนี้ก็เป็นร้านก็จำนวนร้านแว่นตาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากกว่ากำลังซื้อละ
แล้วอย่างนี้เนี่ยการแข่งขันจะเป็นยังไงครับเนี่ย
ก็แข่งขันกันสูงครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ประชากรเนี่ยนะครับที่กำลังเดินที่ต้องการแว่นตาเนี่ยครับ
ครับ ครับพี่
มีไม่ต่ำกว่า 20 ล้านคน จริงๆแล้ว ประชากรระดับนี้เนี่ยถ้าร้านแว่นตาประมาณ 5-6,000 แห่งเนี่ยก็ถือว่า ก็ไม่มากนะเมื่อเทียบกับต่างประเทศ
แล้วอย่างนี้เนี่ยในตัวของหอแว่นเองหอแว่นเองเนี่ยก็มีอยู่สาขาอยู่ทั่วประเทศอยู่เดินไปไหนก็เห็นแล้วครับ120กว่าแห่ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยหอแว่นเองเนี่ยใช้จุดขายจุดแข็งอย่างไรครับที่ขยายไปได้ขนาดนี้แล้วคุ้มเหรอครับพี่120กว่าแห่ง
คือทุกธุรกิจนะครับก็จะมี positioning ของตัวเอง
ครับ
นะครับเราก็อยู่ positioning ที่อยู่ ในศูนย์การค้าเรียกว่า เกรด ตั้งแต่ A บวก
อ๋อ
นะฮะ ตรงลงไปถึง C
แล้วจุดขายของตัวหอแว่นเองเนี่ยครับแข็งแรงที่อะไรครับที่เรามีกรอบแว่นเยอะหรือว่าเราวัดสายตาประกอบแว่นดีเราจุดขายของเราคืออยู่
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราเป็นความมีเป็นมืออาชีพทางด้านร้านแว่นตา เรามีการตรวจวัดสายตาที่ ถือว่าผมจะบอกว่าเป็นผู้นำนะฮะทางด้านการตรวจวัดสายตาบริการตรวจวัดสายตาและประกอบแว่นตา
อืม
แล้วพนักงานเราเนี่ยก็มีความรู้ความสามารถที่จะ
อืม
ให้คำแนะนำหา solution ที่ดีให้กับลูกค้า
เอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยตัวจุดเด่นของตัวหอแว่นที่บอกว่าอยู่ที่การตรวจวัดสายตาแต่ผมเห็นที่การแข่งขันว่าเวลาเดินไปเดินมาครับพี่เห็นเขาลดราคาตัวกรอบแว่นตัวอะไรกันเพื่อดึงดูดลูกค้าเข้าไปตรงนี้มีผลกับเราไหมครับ
จริงๆก็
pricing เนี่ยนโยบาย pricing
มีระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะดึงดูดลูกค้าด้วยการลดราคา
ครับผม
เราต้องการให้ลูกค้าเดินเข้ามาหอแว่นเพราะว่าพึงพอใจในบริการของเรา
อ๋อ อือฮึ
มากกว่าลดราคา เปรียบเทียบง่ายๆอย่างเช่นคุณลงไปโรงพยาบาล
อืม ครับพี่ ครับ
คุณเชื่อมือหมอหรือว่าไปเพราะว่าโรงพยาบาลมีแคมเปญโปรโมชั่น
อืม อือฮึ
ก็ลักษณะเดียวกันดังนั้น ผมก็คิดว่ามีจำนวนลูกค้าที่มากมายเป็นมากกว่านะฮะที่ อยากจะมาหาคำตอบที่ดีหรือว่ามาหา solution ที่ดี
อืม
หรือพึงพอ มีความพอใจในความเป็นมืออาชีพของเรา
ในการบริการของเราละใช่ไหมครับ
แล้วก็เดินมาหาเรามากไปกว่าที่ว่าเพราะว่าเราขายถูกกว่า
อืม ตอนนี้ฐานลูกค้าของหอแว่นเองเนี่ย120สาขาเนี่ยเรามีฐานลูกค้าสักกี่ท่านแล้วครับ
คือฐานลูกค้าเนี่ยมีมากมายเรียกว่า 7-8 แสน
ว้าว
หรืออาจจะเป็นล้านนะฮะเพราะว่าที่เราติดต่อได้เป็นประจำเลยเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า
ครับผม
3-4 แสน
คำถามสุดท้ายในช่วงนี้ครับพี่ครับ หอแว่นเองเนี่ย แผนปีนี้กลยุทธ์ปีนี้เราจะใช้จุดขายหลักคืออะไรและจะขยายเพิ่มไปอีกสาขาครับเนี่ย
คือ ตอนนี้มีร้านแว่นตาเนี่ย เกิดขึ้นมาหลายรูปแบบเหลือเกิน
ครับ
นะครับแล้วก็ หลายๆร้านหลายๆรูปแบบเนี่ยก็จะใช้กลยุทธ์ราคาเป็นหลัก เราก็ยังอยู่ที่เดิมก็คือว่าเรายึดถือการบริการของเราเป็นหลักนะครับราคาเนี่ยเราถือว่าเรามีมาตรฐานของเรา
ครับ
ลูกค้าเชื่อถือเราในจุดนั้น
อือฮึ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ดำเนิน ลักษณะนี้ต่อไป
อืม ยังยืนจุดขายเราอยู่ละ
ผมเรียกว่า traditional ร้านแว่นตา
อ่าฮะ โอเค
นะครับผมก็เชื่อมั่นว่า แบบนี้ก็ยังไปได้อีก
ครับผม
นะแล้วก็มีสุดท้ายเนี่ยเขาต้องกลับมาหา
คือถ้าเขาพอใจละ
ร้านแว่นตาลักษณะนี้
ถ้าเขาพอใจเขากลับมา
นะครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือหอแว่นในมุมมองแค่ในประเทศนะครับแต่ในช่วงหน้าครับดูสิครับว่าหอแว่นจะขยายออกไปต่างประเทศอย่างไรบ้างครับ
คือถ้าสมมติว่า คุณต้องการหาร้านแว่นตาที่ดีที่สุดในประเทศไทย ลองมาหาผมดู ก็ไม่ต่างกับ คุณไปหาอยากจะทานร้านอาหารอร่อยๆ
ครับ
ก็ลองไปดู
มี